ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ในพิธีไหว้ครูของทาง Exact และ Scenario แล้วนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้มีศิลปินนักแสดงมาร่วมงานกันมากขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ
ก็เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์พิธีหนึ่งครับเพราะว่าครูบาอาจารย์นอกจากจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เราสามารถมองเห็นได้มีตัวตนแล้วอย่างเช่นคุณครูที่สอนการแสดงเราสอนร้องสอนเต้นหรือสอนหนังสือมา <coughs> ก็ยังมีคุณครูที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นเทพที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้ก็มาไหว้ครูบาอาจารย์ที่เป็นเทพที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ถือว่าเป็นสิริมงคลครับในการทำงาน เพราะว่า ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยทำงานเราจะมีครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นวันที่เราระลึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วก็มาน้อมแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ แล้วก็ระลึกถึง พระคุณของครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะได้ทำงานต่อๆไปได้อย่างเป็นสิริมงคล แล้วก็อย่างเขาเรียกว่าอย่างเป็นมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ดีใจมากของเมย์เป็นปีที่3หรือ4แล้วมีโอกาสมาทุกครั้งที่มานะคะ ก็คงยังศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วเราก็มาด้วย ตั้งใจทุกครั้งนะคะ ก็หวังว่าข้างหน้าอนาคตหน้าที่การงานของเราก็จะก้าวหน้ายิ่งขึ้นจียอนเป็นไงบ้างคะ
ก็สำหรับจียอนนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรก <laughs> ที่จียอนได้มาไหว้ครูนะคะ ก็รู้สึกดีใจรู้สึกว่าได้ไหว้ครูแล้วก็ได้ขอพรที่เรื่องการแสดงอะค่ะก็จียอนก็รู้สึกดีก็ปีหน้าอยากจะมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แก้มค่ะสำหรับแก้มนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วค่ะ ก็ยังรู้สึกดีค่ะ รู้สึก ถึงความตั้งใจของทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็จะได้หวังให้หน้าที่การงานเนี่ยก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปชีวิตการงานก็ดีนะคะ
ก็มาขอเรื่องงานค่ะ ขอให้งานสำเร็จ ขอให้คนดูมีความสุขเวลาได้ดูหนูค่ะ ขอให้หนูทำได้ดีที่สุดค่ะ
โอ้ขอจัดเต็มมากค่ะ <laughs> ที่คิดที่วางไว้อะไรเงี้ยขอหมดเลยค่ะส่วนมากก็จะเป็นขอเรื่องงานนะคะแบบว่า เฮ้ยบอกได้หรือเปล่าเออ ก็เหมือนแบบให้ เหมือนทำออกมาได้ดีมีความสุขเหมือนแบบคนดูดูแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็ได้มาครอบครูก็ดีใจมากค่ะ แต่คือเหมือนกันเราก็เคยครอบมาแล้วอ่ะเพราะว่าหนูก็เรียนโรงเรียนดนตรีค่ะ ก็เลยเคยครอบมาบ้างแล้ว แต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าเขาเคร่งมากกว่าที่โรงเรียนเราเยอะเลยค่ะ แล้วก็ขนลุกมากๆเห็นที่ตอนที่เห็นเขารำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ขอเป็นพิเศษก็ขอให้หน้าที่การงานค่ะ ขอให้มีโอกาสที่ดีเข้ามาค่ะ
ก็วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่แอม
เรามาร่วมพิธีไหว้ครูครับผมของทางบริษัทของเราเอง Exact แล้วก็ Scenario จำกัดนะครับ ใครมาครั้งแรกบ้างเนี่ย
ฮัทครับ ฮัทยังไม่เคยมาก่อน
ยังไม่เคยมา
ครับมาครั้งแรกครับ
ปีที่แล้วไม่ได้มา
ปีที่แล้วติดงานพอดีครับผม
ปีที่แล้ว
ฮอตฮิต
แอมมา
พูด
มาไหม
มาดิมาครับมา
ทุกท่านว่าไง2 ปีแล้ว
ครับ
ทุกปีก็มีความรู้สึกเหมือนเดิมว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นพิธีที่ดีมากครับผม
ยิ่งมาที่นี่นะราชดาลัยเธียเตอร์ ยิ่งขลังเข้าไปใหญ่แล้วก็วันนี้คนเยอะมากๆ
ใช่
ทั้งบุคลากรของ Exact แล้วก็ศิลปินดารามากันเต็มเลยครับ
มากันหมดเลย
ใช่ฮะ
ถือว่าเป็นการ เริ่มต้นที่ดีกับปีนี้ด้วยแล้วก็การทำงานต่อไป
ในวงการบันเทิงด้วยเนาะก็มาครอบครูเพื่อสิริมงคลแก่ชีวิต
ใช่เพื่อขอขมา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้คุ้มครองพวกเราไป ให้ตลอดหน้าที่การงานของเราเองครับผม
รู้สึกดีที่ได้มาวันนี้ เพราะว่านอกจากจะได้ไหว้ครูแล้วเนี่ยเรายังได้ นึกถึงคุณครูทุกคนที่เขาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรานะครับผมแล้วก็ ทุกวิชาทุกการกระทำมีครู ถ้าเกิด ระลึกถึงตลอดเวลาก็จะทำให้ วิชาของเราเนี่ยสามารถพัฒนาต่อไปได้อีก เพราะว่าคุณครูเนี่ยเป็นคนที่รักและเต็มใจจะถ่ายทอดวิชาให้เรา แล้วก็ จะผมว่าครูทุกคนจะดีใจถ้าเกิดได้นำวิชาที่ครูสอนไปใช้ อย่างมีประโยชน์ครับ
ครับครบแล้ว
อืม
เอาหรอกก็ทุกๆคนนะฮะก็ต้องมีครูนะครับ เพราะว่า เราไม่มีทางเกิดมาเราจะรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกนะครับเราก็ต้องมีคนที่
ใช่
คอยสั่งสอนเรานะครับ แล้วก็ บางที เราอาจจะต้องการเขาเรียกว่าที่จะเคารพท่านให้แบบให้ถูกทางเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องมาไหว้ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าบางทีเราอาจจะเคยแบบนึกหรืออาจจะเคยคิดหรืออาจจะทำอะไรที่ผิดนะครับกับครูบาอาจารย์ของเรานะวันนี้ก็อีกเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้มีโอกาสที่จะขอเข้ามานะครับ แล้วก็ขอให้ท่านช่วยส่งเสริมเราต่อไปครับผม
หลังจากการไหว้ครูเสร็จแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า มีสบายใจขึ้นแล้วก็มีผมคิดว่าน่าจะเป็นสิริมงคลกับตัวเองอย่างมากแล้วก็ในสิ่งที่ผมขอไปเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการงานครับซึ่งขอว่า ให้ทำงานราบรื่นขอให้ทุกคนที่มาดูงานเราเนี่ยมีความสุขกลับไปอย่างเต็มที่ครับผม
เป็นครั้งแรกของนุ้ยฮะที่ได้มาไหว้ครูกับทาง Exact นะครับก็มาถึงก็คนเยอะมากๆเลยครับแล้วก็ พิธีศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็มีมนต์ขลังมากๆเลยนะครับนุ้ยเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในวงการนี้ต้องมีครูฮะแล้วก็วันนี้เรามีโอกาสได้ไหว้ครูปีละ1ครั้งนะครับก็ เป็นสิริมงคลมากๆครับ
ปกติก็ได้ครอบครูทุกๆปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าได้ครอบครูกับศิลปินเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานด้วย รู้สึกว่าเป็นการครอบครูที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ
ก็ถือเป็นปีที่3เหมือนกันแล้วครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีมงคลแบบนี้นะครับก็ถือเป็น วันดีๆวันหนึ่งครับที่ได้มาขอพรในการทำงานของเรานะครับในการที่จะ ทำงานเกี่ยวกับด้านวงการบันเทิงนี้นะครับที่จะมีโอกาสได้ ทำงานด้านศิลปะของการแสดงนะครับอย่าง ตอนนี้ก็กำลังฝึกซ้อมกับละครเวทีมิสไซง่อนอยู่นะครับขอพรให้ ละครเวทีของเราเนี่ยที่กับจะทำการแสดงอยู่เนี่ยขอให้ราบรื่นไปได้ด้วยดีแล้วก็มีคนดูชื่นชอบมากๆแล้วก็เป็นศิลปะอีกศาสตร์หนึ่งที่ถ่ายทอดออกไปแล้วคนดูชื่นชอบมากๆด้วยนะครับผม
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ